ใหญ่กว่านี้วะ อุ้ยนี่ไง บอกแล้วบอกแล้ว นี่ไงโอ้โห นี่โอ้โห เฮ้ย นี่เรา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงโอ้โห โอ้โห ก็ขอกราบสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะฮะวันนี้ก็พบกับช่องเต่าเออเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาล่าปลาช่อนด้วยเขียดจ้ำนะครับปลาช่วงนี้กำลังกัดดีนะครับมันเพราะว่าปลาช่วงจะเข้าหนาวนะฮะเดี๋ยวเราไปรอรับชมแล้ววันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่ากับเขียดจ้ำนะครับผมมีเสียงด้วย โคตรเล้าไปรอติดตามรับชมกันเลยนะครับ มีตัวจะจัดเลย น้ำขุ่นขุ่นอย่างนี้ เฮ้ย ตัวมันเล็กหรือไง ใหญ่กว่านี้ปะ อุ้ยนี่ไง บอกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว เต็มคำไปสินี่ใสสวยนะท่านผู้ชม นี่ครับกัดเขียดจ้ำนะฮะ เหยื่อเก่ายังใช้ได้ผลนะฮะ เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปแล้วเราจะได้ตัวเพิ่มเปล่า ลุยกันต่อ ดูใหม่มันมีตัวเพิ่มแล้ว น่าจะออกมาจากต่อนู่นนะฮะ ทนเสียงเล้าๆไม่ไหวแล้วครับ ถ้าเกิดเป็นกบยางนี่บางทีตีย้ำๆย้ำๆหลายไม้ฮะไม่จังจริงไม่กัดจริงฮะ เฮ้ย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  นี่ หมายแบบนี้มันชอบมีตัวกัดตรงเนี้ย นี่นะ เด็ดจัด นี่ไงเรา นี่ไงเรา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  นี่ไงเรา มันมีตัวนี่นาโอ้ใสสวยแก้วท่านผู้ชม อ้วนตู้เลย หาต่อ ได้ตัวเพิ่มเปล่าลุย มีตัวท่านผู้ชม ลองไม่รู้อะ ตามมุม อย่างนั้นอะ อุ้ย มันอยู่ข้างต่อ มันอยู่ข้างสันปูน นี่ไง โอ้โห อดแดกไปเลย แต่มันผมว่ามันคนละตัวกันนะ ตัวนั้นใหญ่กว่านี้ ลองไปดูแถบนู้นบ้างครับ ลองมุมนี้หน่อยเซ ตรงเนี้ยน่าโดนสุดๆไปยากอยู่ นี่ไงโอ้โห โอ้โห มีตัว ยากก็ต้องตี นี่ โอ้เจ็บปวด โอ้ กัดยังไงมันเนาะน่ะ มีอีกไหม เอาไหม มีปะเนี่ย โอ้โหจะออกมากัด ไป เปลี่ยนมุม ดูมั่ง มาดูมุมนี้กันหน่อย โห สวยอยู่อะ ลอง โอ้ โห โอ้ย พระเจ้า ไม่ได้มองเมื่อกี้ผม มองที่อื่น มีกัดอีกไหม เนี่ยน่าลุ้นสุด อุ้ย อะไรวะน่ะ เปิดกาดเลยนี่เปิดกาดเลย เปิดกาดเลย เยอะเยอะ เปิดกาดไปเลย เขาเปิดไม่กาด โอ้แท้โอ้แท้ ตัวไม่น่าจะโตเท่าไหร่ท่านผู้ชม อีกที เปิดเบ็ดเปิดเบ็ดสู้แล้วดิอ่ะ อะไรครับเนี่ย กัดอะไรอ่ะ ช่อนปะเนี่ย ไม่กัดเราลองย้ายไปมุมนู้นดูครับ น่าจะตัวเล็กนะฮะ ก็สรุปครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าโอ้โหพอได้มันมือเนี่ยวันนี้นะฮะก็ถือว่าพอได้กัดดีนะครับแต่ปลาช่วงนี้นะครับบอกเลยนะฮะกัดดีนะครับก่อนจะเข้าหนาวเนี่ยครับแล้วก็ช่วงหนาวนี่ก็แบบปลาจะกินดีมากแต่ตัวก็ต้องแบบ หาไซส์กันหน่อยนะครับเพราะช่วงหน้าหนาวปลาส่วนมากก็จะเป็นปลาเล็กนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่ากัดดีนะครับผมแล้ววันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเต่าเออด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับโอกาสหน้าจะพาไปตกที่ไหนก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ